ไม่ทิ้งการแสดงพ่อเวียร์เปิดโหมดอบอุ่น อุ้มน้องวิรินอ่านบทดูธรรมชาติ สีหน้าวิรินมองพ่ออย่างละมุนสุดๆ ช่วงนี้หายจากการแสดงไปพักหนึ่ง ขอโฟกัสที่ครอบครัวเป็นสำคัญสำหรับพระเอกมาดเท่เวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศที่ซึ่งตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อลูกหนึ่งแล้วหลังจากที่ภรรยาวิกกี้พิมลยาให้กำเนิดบุตรสาวคนแรกน้องวิรินเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม 65 ที่ผ่านมา ปัจจุบันนั้นหนุ่มเวียร์พาภรรยาและลูกสาวตัวน้อยไปพักผ่อนอยู่กับธรรมชาติที่เขาใหญ่โคราช และล่าสุดแม่วิกกี้ก็ได้โพสต์ภาพโมเมนต์น่ารักดีต่อใจ ป๊าป๊าอุ้มน้องวิรินด้วยความอ่อนโยนนั่งชิลๆดูธรรมชาติยามเย็น พร้อมแคปชั่นระบุว่า ลูกวิรินนั่งอ่านบทและดูพระอาทิตย์ตกเป็นเพื่อนคุณพ่อเวียร์ค่ะ ซึ่งแฟนๆก็เข้ามากดไลค์กดคอมเมนต์มากมายด้วยความเอ็นดูสาวน้อยที่มองดูคุณพ่อตาแป๋วอีกทั้งยังตื่นเต้นและโฟกัสคำว่าอ่านบท ซึ่งงานนี้หนุ่มเวียร์จะกลับมาเล่นละครเร็วๆนี้หรือเปล่า